สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วันนี้ครับ ผมก็จะพามาส่องนะครับ มาส่องมาชมนะครับพระสังกัจจายน์นะครับ กรุวัดขวางนะครับ องค์นี้นะครับ จะออกไปโซนนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ ผมว่า ธรรมชาติ คราบไขความเก่านี่ ดูดีเลยนะครับสำหรับเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ครับ ก็ก่อนจะไปส่องกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็ พระหลวงพ่อเงินเนี่ยกรุวัดขวางนะครับ จะแตกกุนะครับราวๆปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ ก็มี คนร้ายนะครับมาแอบขุดกุนะครับแล้วก็มี ชาวบ้านไปแจ้งนะครับ ก็พวกมี ก็เอาตำรวจมาไล่นะครับแล้วก็มีการยิงกันนะครับ แล้วคนร้ายก็หนีไปพร้อมพระนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ จำนวนหนึ่งแล้วกระสุนที่ที่ไล่ยิงอ่ะคือด้านหมดเลยนะครับ ยิงไม่ออกนะครับ นี่นะครับ กรุวัดขวาง พอ สืบเสาะไปนะครับสืบเสาะไปเสาะมานะครับ เจ้าอาวาสวัดขวางอ่ะ ที่เป็นสหธรรมิกอะครับกับหลวงพ่อเงินวัดวัดบางคลานนะครับ ชื่อนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนวิชากันนะครับ เขาว่านะครับพระหลวงพ่อเงินนะกรุวัดขวางเนี่ยท่านมาสร้างไว้ราวๆปีสองห้าห้าสองนะครับถึง สองห้าห้าเก้านะครับ ที่ท่านมาสร้างไว้นะครับ ก็มี แตกกุกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ส่องเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ คราบไข่นะครับของชินตะกัวนะครับแล้วก็สนิมเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็ การเหี่ยวยุบย่นนะครับการเซ็ตตัวของ เนื้อโลหะ นะครับ คราบไข่ตะกั่วนะครับชินตะกั่วเนี่ย ว่าดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ นะครับ สังกัจจายน์พิมพ์นี้นะครับรู้สึกจะจะเรียกกันว่าพิมพ์อุ้มบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ คราบไข่นะครับ นี่ครับธรรมชาติของ เนื้อชินตะกั่วนะครับที่จะออกเป็นนี่ครับ เหมือนจะออกเป็นสนิมแดงนะครับเนี่ยครับเริ่มจะออกเป็นสนิมแดงนะครับ นะครับ นี่ก็ รอยตะกั่วเอ้ยรอยตะไบเก่านะครับ เก็บงานเก่าเนี่ยครับผิวกลับหมดแล้วนะครับนี่ครับตะไบหยาบๆผิวกลับหมดแล้วนะครับ ก็ ธรรมชาติองค์นี้แล้วก็วิธีการทำอะไรต่างๆดูดีเลยนะครับ ก็เลยนะครับมาส่องกับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะครับ ความเก่าพวกนี้มัน เนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็ น่าจะทราบนะครับมันเป็นธรรมดาของโลหะแต่ละชนิดนะครับมันจะมีธรรมชาติความเก่าที่ ไม่เหมือนกันแต่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับก็เหี่ยวยุบย่นนะครับเซตตัวแล้วก็มีสนิม ของกาลเวลานะครับตะกั่วก็จะมีไขชินตะกั่วก็จะมีไขของเขานะครับ แล้วก็จะออกเป็น สนิมแดงนะครับถ้า เพื่อนๆพี่ๆคิดภาพไม่ออกก็อารมณ์ของพระแก้บนนะครับนะพระรัตนะ ก็ยุครอหนึ่งนะครับนี่ครับจะออกแนวนี้ครับเพราะพระนั้นก็คือพระแก้บนอ่ะ ก็คือพระชินตะกัวเหมือนกันนะครับออกเนื้อชินตะกัวเนี่ยครับจะเป็นไข่อย่างเงี้ยครับเนี่ยจะออกแดงๆอย่างนี้นะครับ ก็คือจะออกไปทาง ชินตะกัวสนิมแดงนะครับเนี่ยครับเหมือนเริ่มจะกินนะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับเนี่ย นี่ครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็ ตรงฐานก็ ตะไบ นี่ครับก็มีเหมือนเท การช่อนะครับเนี่ยครับเทเข้าไป แล้วก็รอยตะไบหยาบนะเก่า จนผิวกลับหมดเลยนะครับแล้วก็คราบไขคุม รอยตะไบหมดเลยนะครับคือของพวกนี้มันต้องผ่านกาลเวลานะครับ นานนะครับระยะเวลานานนะครับมันถึงจะเป็นพวกนี้ ถ้าเป็นพระใหม่ๆตะไบใหม่ๆแทงตะไบใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบ คมครับมันจะไม่มีคราบ อะไรพวกนี้คุม คุมอยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับธรรมชาติ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ รอยไขรอยสนิมแดงเริ่มจะเป็นสนิมแดงเนี่ยครับต่างๆนะครับ เป็นธรรมชาติที่ ที่ดูดีนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ